ฮัลโหล เอาเจ้าที่ขาดผมเหนือไม่เข้าใจนี่ไปเลย เป็นไดเป็นได
พี่ กวางเรนเดียร์
อุ้ย อะไรเนี่ย
ถ้าเจ๊จำไม่ผิดนะ
พี่กวางเรนเดอร์
เรนเดอร์ของน้องปาย
พี่กวางเรนเดียจริงๆด้วยอยากส่งกำลังใจให้ไปรู้ว่าไม่ได้หายไปไหนนะวันนี้มีลำโพงมาฝากเห็นไป ชอบอะไรคลาสสิกคลาสสิกวินเทจนี่ ให้เขาดูหน่อย ชอบจังเลย ระหว่างที่เราไปนั่งแคมปิ้งใช่ไหมเราก็จะเปิดลำโพงแบบนี้ไปเลยแหละ แต่อยู่ใกล้พี่พีไม่ได้นะพี่พีชอบเปิดหมอลำ พี่พีมาหรือยัง จังใดจังใดโอ
อืมสวย้นะ
เท่จังแล้วเวลาเราเล่นเพลงไปมันจะหมุนไหมเนี่ย หมุนเองเหรอ เดี๋ยวเปิดก่อน ไม่มีแบตด้วยชาร์จแบตไม่น้องเลยเท่มากนะครับ
ต้องใช้ถ่านหรือเปล่าคะใช้ถ่านไหมหรือใช้ไฟ
ไม่ใช่ฐาน USB
อ๋อ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว FM FM นี่นะครับเท่มากๆเลยนะครับพี่กวางเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะ ลองเอาไปเปิดที่บ้านนะครับเดี๋ยวไปชาร์จแบตก่อนนะขอบคุณกำลังใจดีๆจากพี่กวางที่ส่งให้น้องเสมอเลยนะครับรักและคิดถึงนะดูแลตัวเองด้วยครับ